สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์พวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็น iconic เป็นสิ่งที่เห็นปุ๊บเรารู้ปั๊บเลยว่าคนคนนี้เนี่ยคือใครถ้าผมถามทุกคนว่าทุกคนครับถ้านึกถึงอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยสิ่งแรกที่ผ่านเข้ามาในหัวเลยของทุกคนเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมภาพแรกที่นึกได้เนี่ยหลายคนอาจจะนึกได้นะครับผมถึงสงครามโลกครั้งที่สองพรรคนาซีหรือธงสวัสดิกะนะครับแต่ผมก็มั่นใจว่าคนส่วนใหญ่นะครับผมน่าจะนึกถึงหนวดทรงประหลาดของเขานะครับผมผู้นำโลกเนี่ยไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้นำโลกประชาธิปไตยหรือว่าผู้ผู้นำเผด็จการหรือทรราชต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะไว้หนวดกันหมดเลยลองสังเกตดูได้เลยนะครับผมพวกผู้นำดังๆเนี่ยแต่ก็คงไม่มีหนวดของใครเนี่ยนะครับผมจะแปลกไปกว่าหนวดของฮิตเลอร์อีกแล้วและท่านผู้ชมเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมหน้าฮิตเลอร์ถึงต้องทำหนวดทรงประหลาดทรงนี้ด้วยนะครับผมหรือที่ภาษาบ้านๆเราเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าหนวดจิ๋มหนวดจิ๋มเนี่ยทำไมฮิตเลอร์ต้องทำทรงหนวดจิ๋มด้วยเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักหนวดทรงนี้ของฮิตเลอร์กันก่อนหนวดทรงนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นต้นไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกจัดเป็นหนึ่งในทรงยอดฮิตของเยอรมนีเลยก็เพราะว่าชายชาวเยอรมนีเนี่ยเขาก็ตัดตามผู้นำของเขากันนะครับซึ่งช่วงนั้นในฮิตเลอร์ก็ขึ้นเป็นผู้นำพอดีไอ้ทรงนี้เนี่ยมันมีชื่อว่าทรง toothbrush หรือว่าทรงแปรงสีฟันครับผมเพราะถ้าเกิดทุกคนลองคิดภาพแปรงสีฟันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบขนแปรงอะนะจะเป็นขนานขนานกันมีอยู่จึ้งหนึ่งไม่ได้กระจายกว้างสักเท่าไหร่ก็เหมือนกับหนวดทรงนี้แหละครับผมเขาจะโกนด้านข้างออกให้มันเหลือตรงกลางนิดเดียวรูปทรงมันเลยเหมือนกับแปรงสีฟันนั่นเองซึ่งเรียกได้ว่านอกจากฮิตเลอร์จะไว้ทรงนี้แล้วเนี่ยนะครับผมยังมีตัวละครที่ iconic อีกตัวหนึ่งที่ฮิตเลอร์เนี่ยก็ชื่นชอบมากๆเลยนะครับผมที่ไว้ทรงนี้เหมือนกันแล้วก็ไว้มาก่อนฮิตเลอร์ด้วยนั่นก็คือชาลีแชปลินนั่นเองนะครับตัวตลกใบ้สุดโด่งดังในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ อย่าบอกนะว่าฮิตเลอร์เนี่ยตั้งใจจะตัดตามชาลีแชปลินมันใช่หรือเปล่านะเรียกได้ว่าการตัดทรงนี้ครั้งแรกของฮิตเลอร์เนี่ยมันย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ กว่าๆนะครับผมช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตามบันทึกของนายอเล็กซานเดอร์มอริสเฟรย์ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสหายร่วมรบของฮิตเลอร์ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับเขาได้มีการจดบันทึกไว้ด้วยนะว่าทำไมฮิตเลอร์เนี่ยถึงต้องตัดทรงนี้แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยนะครับผมฮิตเลอร์เนี่ยไว้หนวดอยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่ใช่ทรง toothbrush เขาเนี่ยชื่นชอบนะครับผมในหนวดทรง Full Bavarian Mustache หรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่คนเยอรมันเขาจะเรียกกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าหนวดทรงไกเซอร์ก็จะเป็นหนวดที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโอ้โห ยาวโค้งแหลมเป็นทรงยอดนิยมนะครับผมทรงแห่งยุคสมัยนั้นเลยเพราะเรียกได้ว่าเป็นทรงที่จักรพรรดิไกเซอร์เนี่ยนะครับผมก็ไว้และอย่างที่เราบอกไปว่าชาวเยอรมนีเนี่ยก็ชอบไว้หนวดนะครับผมตามทรงของผู้นำตัวเองทรงไกเซอร์เนี่ยตอนนั้นก็เลยจัดได้ว่าเป็นทรงที่ใครๆนะครับผมก็ไว้กันรวมถึงฮิตเลอร์ด้วยแต่พออยู่ในสงครามเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าก็ได้มีการใช้แก๊สพิษนะครับผมจากทั้งสองฝ่ายเลยตรงนี้แหละครับผมที่หนวดทรงไกเซอร์เนี่ยมันมามีปัญหาทหารหลายคนนะครับผมที่ไว้หนวดทรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถใส่หน้ากากกันแก๊สได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าหนวดเนี่ยมันจะยาวออกมาทำให้มีรูอากาศเนี่ยที่แก๊สจะเล็ดลอดเข้าไปได้ด้วยเหตุนี้เนี่ยผู้บังคับบัญชาของฮิตเลอร์นะครับผมเลยสั่งให้ฮิตเลอร์เนี่ยตัดหนวดด้านข้างออกนะครับผมเพื่อจะได้ใส่หน้ากากกันแก๊สได้นั่นเองซึ่งฮิตเลอร์เนี่ยก็ไว้ทรงนี้นะครับผมจนจบสงครามซึ่งพอจบออกมาแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปที่เขาได้เริ่มเล่นการเมืองเนี่ยนะครับหนวดของเขาเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยจดจำใบหน้าของเขาได้เพราะในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีคนเนี่ยนะครับผมที่เอาทรงนี้เนี่ยมาตัดแล้วใช้เป็นทรงจริงๆมันถูกใช้แค่ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพอจบสงครามเนี่ยคนก็กลับมาไว้หนวดปกติกันแต่ก็ยังมีฮิตเลอร์เนี่ยแหละครับผมที่ยังใช้ทรงนี้แล้วก็เรียกได้ว่านะครับผมก็กลายมาเป็นหนวดทรง toothbrush นะครับผมอันโด่งดังที่เรียกได้ว่าคนทั่วโลกเนี่ยน่าจะรู้จักกันว่าเป็นหนวดทรงพิเศษเฉพาะของฮิตเลอร์นั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมชอบกันไหมถ้าชอบเรื่องราวนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปวิดีโอของช่องเราด้วยนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับวันนี้ bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ